นายวิษณุ เครืองาม รองนายกรัฐมนตรีเผย นายกรัฐมนตรีสั่งเร่งการดำเนินคดีของนายวรยุทธ อยู่วิทยา หรือบอส อยากรู้สอบและติดตามตัวไปถึงไหน ล่าสุดติดต่อหลายประเทศ ยังไม่มีประเทศไหนตอบกลับ ถึงตอบกลับก็บอกไม่พบตัว โดยรัฐบาลส่งเบาะแสและสำนวนเพื่อให้ตรวจสอบ แต่ก็ไม่เห็นรายงานกลับมา ไม่ปรากฏตัววันนี้ก็ต้องปรากฏตัวสักวัน จะดำดินตลอดได้อย่างไร ยืนยันคดีขับรถโดยประมาททำให้เสียชีวิตยังไม่หมดอายุความ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้ว ผบก.ปปป.เผยความคืบหน้าคดีการจับกุมอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ เรียกรับเงินโยกย้ายตำแหน่ง ผู้ต้องหาไม่ยอมให้การทั้งเรื่องเอกสาร เงินสด และเงินล่อซื้อ บอกเพียงสาเหตุมาจากความโกรธเคืองส่วนตัวกับนายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร ผอ.สบอ. 9 แต่ตำรวจมั่นใจมีพยานหลักฐานมัดแน่น พบซองเงิน 21 ซองในที่เกิดเหตุ หน้าซองระบุชื่อบุคคลและหน่วยงาน 16 หน่วย 5 สาขา โดยมีพฤติกรรมเรียกรับเงินตั้งแต่รับตำแหน่งอธิบดี ภูมิใจไทยย้ำจุดยืนกู้กยศ.ดอกเบี้ย 0% ไม่มีเบี้ยปรับ เตรียมใช้เป็นนโยบายหลักในการหาเสียง หากกลับเข้ามาในสภาได้ จะเสนอแก้ไขกฎหมายตามเจตนารมณ์ที่ผู้กู้คาดหวัง นายชวน หลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรเผยถึงฉายาชวนซวนเซ บอกไม่ซวนเซเพราะไม่เมา ยอมรับอาจไม่ถูกใจสมาชิกบ้าง แต่ต้องยึดหลักยึดมั่นในหลักการ ย้ำสภาชุดนี้มีผลงานมากที่สุด หลังถูกตั้งฉายาสภา 3 วันหนี 4 วันล่ม บอร์ดปตท.เคาะแนวทางช่วยเหลือค่าไฟฟ้ากลุ่มเปราะบาง ขยายเวลาตรึงราคาขายปลีก NGV สำหรับรถแท็กซี่ ถึงวันที่ 15 มีนาคมปีหน้า และขยายเวลาลดค่าก๊าซหุงต้ม ให้ร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหาร ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถึงวันที่ 31 มีนาคม พร้อมเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ ลดต้นทุนเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติผลิตไฟฟ้า เทียบเท่า 6,000 ล้านบาท